แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังแห่งนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ที่ได้อยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุด2นะครับ แล้วก็ชุด3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก พอเสร็จแล้วแล้วก็เลือกบทไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังค้นมากพอตุ๋ยเหมือนกันนะครับขอให้คุณมีระเบียบต่อป้ายหมอยหน่อยแล้วก็มี mindset บุคคลเสร็จแล้วคุณเลยนิ่งๆแล้วกล้าลุยต่อประวัตินิ่งๆนะครับแล้วรวมคนที่ปังแบบโคตรสุดยอดเลยจ้า มาที่ดวงจับตัวนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดูรัดดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรู้จักรักและเห็นค่าตัวเองหน่อยครับแล้วก็ขยันนิดนึงแล้ว EQ ดีหน่อยนะครับรุ่นวงจะได้ปังเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนเลือกไพ่3นะครับเป็นยังไงบ้างครับดวงก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงได้ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง รู้จักปล่อยวางเรื่องความรักนิดนึงครับ แล้วก็ balance อารมณ์หน่อยนะครับไม่ให้ลงไปปวนนะครับแล้วก็รู้จักเป็นคนดีรักษาบ้านหน่อยนะครับลงจะได้ปังเองนะจ๊ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3 1ในที่สุดครับ อาจารย์ขออนุญาตตีวิที่ชุดที่1ที่สุดนะครับว่าตาเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจียวก่อนหมอที่นี่ สวัสดีครับ